วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสร่วมส่งมอบความสุขแก่ประชาชนในจังหวัดนราธิวาสเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ 2566 ภายใต้โครงการอบรมพัฒนาศักยภาพสู่การเป็นผู้ประกอบการอาชีพอิสระ ซึ่งเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับนโยบายคืนความสุขให้กับประชาชน โดยการให้บริการหลักสูตรฝึกอบรมที่กำลังเป็นที่น่าสนใจ ในระหว่างวันที่ 7-8 มกราคม 2566 ณ หอประชุมกระจูด วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส โดยการบริการหลักสูตรฝึกอบรมประกอบด้วย หลักสูตร Bakery in Trend หลักสูตรการสร้างสรรค์ขนมไทยมืออาชีพ หลักสูตรการทำโรตี และหลักสูตรช่างแต่งหน้าฟรีแลนซ์ ผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 150 คน ประกอบด้วยประชาชนทั่วไปในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจำนวน 120 คน และนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสจำนวน 30 คน วัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ เพื่อให้ประชาชนสามารถพัฒนาทักษะสู่การเป็นผู้ประกอบการอาชีพอิสระได้ และเพื่อให้เศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชน ให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สวัสดีครับผมชื่อเล่นชื่อฟิปนะครับเป็นผู้เข้าร่วมการทำหลักสูตรการทำโรตีนะครับของวิทยาลัยชุมชนนะครับต้องก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณวิทยาลัยชุมชนนะครับที่เปิดโอกาส หลักสูตรการสอนการทำโรตีนะครับ เราสามารถทำให้ประกอบอาชีพเป็นงานอดิเรกได้หรือว่า อาชีพเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการผสมโรตีนะครับการทำแป้งโรตีครับแล้วก็วิธีการทอดหรือวิธีการพับโรตีนะครับ ตอนแรกก็คิดว่ายากครับแต่จริงๆถ้าลองทำได้แล้วก็คือไม่ยากเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายฮัสซันบือเฮงนะครับวันนี้ได้มา อบรม เกี่ยวกับการทำโรตีสร้างอาชีพนะครับซึ่งวันนี้ได้ อบรม ในเรื่องการ นวดแป้งโรตีให้นิ่มให้นุ่มนะครับซึ่ง โรตีเราดูว่าง่ายแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากที่จะมา อบรมหลักสูตรระยะสั้นก็สามารถที่จะมา อบรมที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมสุเฮลิมาอานะครับผู้เข้าร่วมอบรมขนมไทย สู่ตลาดออนไลน์นะครับของวชช.นราธิวาส กับผมที่มาร่วมอบรมในครั้งนี้เนื่องจากว่า ได้มองเห็นในเรื่องของการตลาด ของขนมไทยในช่วงที่ใกล้เดือนบวชรอมฎอนใน อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ จึงได้เข้ามาร่วมอบรมการทำขนมไทย กับวชช.นราธิวาส สิ่งที่ข้าพเจ้าได้รับ จากวชช.ในครั้งนี้จากวิทยากรที่มาอบรมให้กับ กลุ่มของพวกเราในการทำขนมไทยนะครับ 1. พื้นฐานความรู้ของพวกเราไม่มีเลยในเรื่องของขนมไทย เบื้องต้น วิทยากรได้สอนในเรื่องของ หลักทฤษฎีและสู่การปฏิบัติ หน้างานที่เป็นจริง จนวันนี้วันแรกเราสามารถได้ปฏิบัติในเรื่องของขนมไทยบางอย่างก็คือเป็นลูกชุบ นะครับแล้ววันที่2จะ พัฒนาต่อยอดในเรื่องของขนมหวานต่อนะครับ ในการนี้ ข้าพเจ้าก็จะนำความรู้ทั้งหมด เพื่อไปปรับปรุงและพัฒนาตัวเองเพื่อต่อยอดในการทำขนมไทยเพื่อสู่ตลาดในอนาคตต่อไปขอบคุณมากครับ
ค่ะสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ ดิฉันนางสาวมาเรียมเลาะลง เป็นผู้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรการทำเบเกอรี่ in trend ค่ะ ในวันนี้ได้เข้ามาร่วมอบรมครั้งนี้รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าสามารถนำความรู้การทำเบเกอรี่ที่ได้รับไปต่อยอดในการประกอบอาชีพ ทั้งอาชีพหลักหรืออาจจะทำเป็นอาชีพเสริมต่อไป แล้วก็ขอขอบคุณทางวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสที่มีโครงการและหลักสูตรดีๆ มาเพื่อ ทำให้คนในชุมชนมีการสร้างงานสร้างอาชีพในพื้นที่ต่อไป ขอบคุณค่ะ
การจัดงานครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสให้เกียรติมาเป็นประธานในครั้งนี้
เพราะหัวใจสำคัญผมบอกกับทุกหน่วยของจังหวัดนราธิวาสว่า เราส่งเสริม นะครับแต่เราก็ต้องดูตลาดเป็นสำคัญ นะครับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำวันนี้ก็คือต้นน้ำ กลางน้ำท่านเอาความรู้ไปใช้ ปลายน้ำคือการที่ท่านได้ เอาขนมที่ท่านทำและอร่อยที่สุดทำยังไง ไปให้ผู้บริโภคและเมื่อ ท่านกิจการเจริญรุ่งเรืองทำโน่นทำนี้ท่านคิดอยากได้อะไรที่มันถูกต้องท่านก็ได้ ท่านก็ประสบผลสำเร็จท่านก็โชคดี นะครับเพราะฉะนั้นปีใหม่นี้ เรามาเริ่มต้นสิ่งดีๆด้วยการเข้าสู่กระบวนการฝึกอบรมอาชีพในเรื่องของการทำขนม นะครับแล้วเราก็จะถือว่าความสุขที่เราวิทยาลัยชุมชนให้กับท่านในวันนี้จะเป็นความสุขที่ยั่งยืนไม่เฉพาะปี 2560 แต่จะเป็นความสุขที่ยั่งยืนไปตลอด ทั้งตัวท่านครอบครัว นะครับและสำคัญก็คือพี่น้องชาวจังหวัดนราธิวาสของผม นะครับที่จะได้มีเศรษฐกิจรายได้ ความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตที่ดี นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ นะครับผมก็พูดแล้วชื่นชมขอบคุณยินดีเป็นกำลังใจ นะครับแต่ก็ต้องขอบคุณทางผู้จัด นะครับและขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่จะได้ตั้งใจ ในการ ฝึกอบรมตั้งใจในการรับความรู้ ตั้งใจที่จะ สงสัยก็จะถาม นะครับ เพื่อ เป้าหมายของพวกเราก็คือเจ้าสัว ผู้ประกอบการ นะครับ ที่มีความ มั่นคงที่มีความสำเร็จ
งานคืนความสุขให้ประชาชนเป็นของขวัญปีใหม่ 2566 ครั้งนี้ จึงเป็นการมอบความสุขแก่ชาวนราธิวาสให้พร้อมสู้ต่อไปเพื่อสร้างความมั่นคงในอาชีพ และสามารถมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนำมาสู่ความสุขที่แท้จริง ซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของวิทยาลัยชุมชน เพื่อชุมชนที่ยั่งยืนต่อไป